Je fais pour vous. Merci. Voilà. C'est le mieux moussou tout ah, oui, C'est trop gentil. Tout bon. Bonjour, Bonjour,, Bonjour. C'est pour vous. C'est vous. c'est gentil. Oui. Attends, Merci. Oui. Euh, de, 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 de de c'est อ่นงมุนน้ำพึ่งเห็ดพึ่งหวานแถวเนี้ยหาแยกมากนะคะคนที่รู้จักเขาก็ไม่ค่อยบอกกันนะคะเพราะว่าเป็นเห็ดที่มีราคาแพงค่ะอย่างพ่อค้าเสื้อดำตรงเนี้ยค่ะแกก็ไปซื้อมาเหมือนกันค่ะแกถึงขายแพงนะคะโลละสี่สิบยูโรโอ้ยชื่อ

Merci beaucoup. Merci, Papa. Merci beaucoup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 . banyak beaucoup. Merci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  beaucoup. อู๋ชิสเบรฟู้บูะอู๋ับป่วนอ่ะว่าะซักไทยแลนอ่นะซักช้างสักช้างกระเปาช้างคุณตายัางถืออยู่นะคะขอบคุณพ่ะคุณตายขอบคุณค่ะค ลุงนานค่ะนุกนานนะคะวันนี้มีงานอะไรก็ไม่ทราบเลยเต็มลูกผู้ชิดีผูสีซืคุเยะขอบคุณกมาอบคุณคอมามอบคุณมมากามากามคุณมากากขมากากขอากุณมากากขอขอบคุณคุณมมอบคุณบคกขคุณขอบคุณคุณมมากขอุณากขคากุณอบคุณ

ไเยว่าเอดดูว hmm. mm ิเดก็อ oui, ช mm ีร hmm. ม mm ั่ซีปบนึงนะครนึงค่ะจะบวกจะไม่ก่อนอาบอาบนี่ตุยเลมินแคสุกเลยคสุกเลยเค่บน

C'est gentil, voilà, c'est très gentil. C'est de C'est euh, midi, Ok. Ouais. D'accord, bien chers. C'est bien, à la maison Oui. Okay. <laughs> chaque... Et vous allez ailleurs que... Euh...

สวัสดีค่ะดีจ้าไหมเป็นไงบ้างคะเอา่เราไม่มีเวลาคุยกันอันดัเแ็คอันนี้อันนี้เป็นสีแดนเนี่ยค่ะค่ะสี่าหกดาน์เนคันซิบุ๊เลย น้ำจิ้มก้วน้กันต่อซีบุกเบุกอูแม่คัน้อไปนตูเย็นอ๋อขอบคุณมากค่ะขอบคุณแม่นะคะอันนี้แลูกสาวมอนอ่นี้เรียกว่ากเาบกหนโอเคเขอบคุณค่ะ่าือ

Les de C'est du C'est du riz. Vous voulez du riz? c'est riz. Merci. Merci, Merci beaucoup. Merci la bonne adresse. Merci. Si. Okay. ปไป่สิคุณแม่เนือน้อยมันมีกินไงเ้อางเขเื้อเเกูชางเขอได้กินเอซีกูกเนอซีกบับปาแฟนมา,มาซื้อกาแฟมาลับปะทานอาหารเชียงอาหารเทียงสวัสดี

De poulet au curry. Première, c'est Deux. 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 En... Oh, on est chaud. oh oui. euh, Non, ils sont chères. Tous les chauds, oui. Merci. Merci. Bien. Tu veux des... Oui. Des oui. Oui. Merci, Merci. Merci. Merci beaucoup. Ça,

อค,อบ,คอบคุค่เดินไปเดินมาแต่เสียงอะไรก็มีลูกค้กลนะิ้งพะน่ะแฟนคลหลวนก็ไม่ทราบค่ะพัดของคายดีกว่าบัช่ C'est okay. très, très épicé Non, non, pas épicé, c'est fruit euh, euh, nature fruit 3,50€ s'il vous plait euh... Et au four, on fait chauffer après okay Ah oh, oui, au four 6, okay. si, c'est ça oui. ouais. Combien de temps euh, 10 minutes oui. Merci beaucoup, merci, merci. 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 Voilà Là, oui. c'est le euh, vignette de

ทำไมบันเสาวยายไหม่ดูสวยๆกับพี่น้องคะนี่ราคาสาเหตุที่ยายไหม่ชอบมาขายของนะคะวันนี้ขายของสนุกสนานมากเลยค่ะนี่ค่ะหมดแล้วนะคะแป้งเหลืออยู่นิดเดียวส่วนบวบเหลืออยู่ห้าลูกนะคะเอาไว้ทอดใส่ไข่ค่ะ,คะปอบเดีอยเหลืออยู่ไม่กี่ชิ้นค่ะเหลือย่หน่อยเดียวนะคะนี่ค่ะนี่กี่เอาตังค์มาให้ยายไหมแรกนะคะแบงค์ห้าแบงค์ห้ายูโรแล้วก็เหรียญยังไมเอาไว้หมดละค่ะเอาไว้คราวหน้าเอาไว้เสาหน้านะคะเก็บไว้เก็บไว้นอุ่นใจกับพี่น้องค่ะ เวลายัาไหมยุ่งๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องไปหาแลกกับเพื่อนๆนะคะเพราะว่ายัยไหมขายของคนเดียวนะคะก็เลยชอบแบบเก็บสะสมตังเหรียญเอาไว้ทอนให้ลูกค้านะคะนิกกี้ก็ไม่เก็บไว้เพราะว่าเขาจําเป็นต้องใช้ตังทุทกๆวันนะคะนะคะยัยไหมเสียดายก็ได้แลกไว้วันนี้นะคะยัยไหมตั้งใจทำบวบอบชีสนะคะมาให้มาดามที่ ที่แกแบบนั่งบินแชร์นะคะรอแล้วรอเล่วมาดามไม่มานะคะวันนี้ค่ะก็ะบทโทษให้ลูกค้าท่านอื่นไปค่ะเป็นลูกค้าคนเท่าคนแก่นี่แหละคะ่ะยังไหมเอาปอเปียบผักไปให้มาดามขายชีสนะคะวันนี้แกเอานี่มาให้ยังไหมคะ่ะเป็นอเกิดรถธรรมชาตินะคะทําเองค่ะแกทําเองนะคะโอ้คือสันแกทําเองนะคะสดๆอร่อยะคะ่ปะปลอดสารพิษ B.O. อย่างดีเลยนะคะเนี่ยน้ำหวานลูกเดือย แกทำอร่อยนะคะไปแล้วพ่อค้าขายอะไรเอ่ยไปก่อนเพื่อนเลยอันนี้บวบทอดมีอยู่แค่นี้ค่ะอันนี้เหีืยอยู่กล่องนึงค่ะแต่ไม่ได้เต็มกล่องนะคะใครขอฟรีก็ให้นะคะเนี่ยเบชาลาไยบงอะเชาลาเบทุกคนมั่งชิทั้งกินอร่อย อ่างยังค่ะกระโดกกะเดียอวดได้อวดดีนะคะพี่น้องขะแบบกรอบทานได้กันนะคะลูกทับรสน้ำพึ่งน้ำเเพื่อนอีลาค่ะมานัดเจอกันที่ตลาดนะคะเออชะคั่วอัอเอนเวียงใช่ว่าจุลโฟนนี่ไม้เลนหลังพ่อค้าบอกว่ามามาขายให้ถูกๆนี่ใหม่รีบวิ่งเลยค่ะ เองกินด้วยเอมีชื้นข้างค่ะเมสซีค่ะทั้งรถราคาทั้งแถมให้ทานนะคะยังไงก็รับประมูลราคะเพราะว่าเป็นคนขี้เกรงใจนะคะนีค่ะช่วงเลหลังยังไงชอบชอบค่ะพี่น้องขาพ่อคาชอบแถมให้ค่ะอร่อยนะคะส้มเอาไปปากไม่ยากค่ะปากไม่ยากจริงๆแวะไปห้างมาได้ที่นอนใหม่ให้น้องกาลินค่ะที่นอนสําหรับหน้าหนาวนะคะเป็นไหนละกาลิน กรมิกรลินเข้าไปเข้าไปเข้าไปอุ้ยนางชอบเข้าไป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 เอาอ๋สงสัยไม่ง่วงอ่นอนลงใครสวยนอนลงนอนลงเอาให้กรลินเข้าไปกรลินอะหมุนหมุนหมุนกระลินเข้าไปที่นอนใหม่อุ้ย คืออะไรจังสันเข้าไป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 แล้วเข้าไปแล้วเอาเข้าไปติดหัวพอดีอีหลาาขนมเข้าไปข้างในเลยค่ะกาลินเอาหัวเข้าไปอย่างเดียวนะคะเพื่อที่จะไปทานขนมค่ะเข้าไปลุกเข้าไปเข้าไปได้ปะเข้าไปให้บเบิ้งนี่เห็นมามก็ได้เอาออกมาแล้ว ไม,ไม่สนติ้วเลยค่ะ